นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ถ้าพูดถึงการแข่งรถระดับโลกแล้ว นอกจากกรณีที่ใช้แข่งแล้ว หลายคนก็คงคำนึงถึงสนามแข่งรถเป็นแน่ เพราะสถานที่ใช้ในการแข่งรถก็มีความสำคัญมากเช่นกัน แล้วก็ต้องเป็นสนามแข่งรถที่ใหญ่พอสมควร เพราะขึ้นชื่อว่าสนามแข่งรถระดับโลกต้องไม่น้อยหน้าใคร และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ ห้า สนามแข่งรถที่ดีที่สุดในโลก ที่ขึ้นชื่อและใครๆก็อาจจะไปเยือนสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งหรือผู้ชมเองก็ต่างอยากจะไป และจะมีสนามแข่งรถที่ไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ เซปิน อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต หนึ่งในสิบสนามแข่งรถที่ดีที่สุดในโลก นั่นเป็นสนามแข่งรถที่อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยนัก เพราะสถานที่ที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่นี้ อยู่ในประเทศมาเลเซีย ตั้งอยู่ที่เมืองเซปัง รัฐสลังงอ ใกล้กับกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งได้เปิดตัวในการแข่งขันระดับโลกตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยสนามแข่งรถแห่งนี้มีจุดเด่นตรง ที่ทางตรงที่มีความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร และสนามแข่งรถแห่งนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนที่ผู้ขับจะต้องกดเบรกแบบหนักๆ เพื่อเข้าสู่โค้งต่อไปแบบไม่ให้หลุดลาย เป็นเช่นนี้จึงทำให้โดนใจนักขับสายฮาร์ดคอร์เป็นอย่างมาก สนามแห่งนี้สามารถบรรจุผู้เข้าชมได้ แปดหมื่น คน อันดับที่สอง อินเดียนาโพลิส มอเตอร์สปีดเวย์ เป็นสนามแข่งรถที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือกำเนิดมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เก้า เป็นศูนย์รวมแห่งวงการมอเตอร์สปอร์ต เพราะมีนักแข่งชื่อดังหลายคนได้มาแจ้งเกิดที่สนามแข่งรถแห่งนี้ โดยในนักแข่งทั้งหลายนั้นก็ได้ผ่านการท้าทายความเร็ว ในสนามและต้องบอกว่าในอดีตนั้นสนามแข่งรถแห่งนี้ เคยเป็นเวทีการแข่งขัน เอฟ วัน มาก่อน และปัจจุบันก็ยังมีเวทีการแข่งขันระดับโลกที่ยังจัดแข่งขันอยู่ อย่าง MotoGP Indy ไฟว์ฮันเดรด สนามแห่งนี้สามารถบรรจุได้ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ที่นั่ง อันดับที่สาม Suzuki International เป็นสนามแข่งรถที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น สนามแข่งรถแห่งนี้ถือว่าเป็นสนามที่เก่าแก่ในตำนานเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นสนามแข่งรถแห่งแรกของประเทศญี่ปุ่นที่สามารถรองรับการแข่งขันระดับโลก โดยสนามแข่งรถแห่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าหกสอง และมีจุดเด่นตรงที่ชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในบริเวณสนามแข่ง ซึ่งชิงช้าสวรรค์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่ใครๆได้เห็นแล้วจะต้องนึกถึง Suzuki International Racing Course ขึ้นมาทันที เพราะมีที่นี่ที่เดียวนั่นเอง ในส่วนของแทร็กนั้นจะมีความยาว ห้าจุดแปด กิโลเมตร และประกอบไปด้วยโค้งมากถึง แปด โค้งเลยทีเดียวครับ สนามแห่งนี้สามารถบรรจุผู้เข้าชมได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คน อันดับที่สี่ ฟูจิสปีดเวย์ แน่นอนว่าใครที่ได้ยินชื่อนี้แล้ว ก็น่าจะรู้แล้วว่าสนามแข่งรถแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ใด สนามแข่งรถแห่งนี้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลโอยามะ จังหวัดชิซุโอกะ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าหกสาม โดยเป็นของโตโยต้ามอเตอร์ หลังจากซื้อมาจากมิตซูบิชิในปีคศสองพัน ปัจจุบันก็ใช้เป็นสนามแข่งขันรถสูตรหนึ่ง Japan Japan Grand Prix NASCAR และ MotoGP โดยที่มาของชื่อสนามแข่งฟูจิสปีดเวย์นั้น มาจากทัศนียภาพที่สวยงามของภูเขาไฟฟูจิ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามแข่งรถในญี่ปุ่นที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากๆ ในส่วนของระยะทางของสนามแข่งรถนั้นมีมากถึง สี่จุดห้าหกสาม กิโลเมตรเลยทีเดียว อีกทั้งยังปรับ layout และ detail ต่างๆ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น และสามารถรองรับรูปแบบการแข่งขันได้ทั้ง สี่ ล้อและ สอง ล้ออีกด้วย นับว่าเป็นสนามแข่งขันระดับโลกที่ดีที่สุดอีกหนึ่งแห่งเลยทีเดียวครับ และสามารถบรรจุผู้เข้าชมได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน อันดับที่ห้า Marina Bay Street Circuit สนามแข่งรถอย่าง สนามแข่งรถแห่งนี้ตั้งอยู่ในท่าเทียบเรือที่คล้ายกับ Circuit de Monaco และ Valencia Street Circuit อยู่ในย่าน Marina Bay ประเทศสิงคโปร์นั่นเองครับ ซึ่งได้เริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรกในปีคศสองพันแปด โดยมีการแข่งขันทั้ง เอฟ วัน และได้จัดการแข่งขัน drift อย่าง Formula D อีกด้วยครับ ถือเป็นครั้งแรกที่จัดการแข่งขันในรูปแบบ Night Race ที่ปิดถนนเพื่อสร้างบรรยากาศอันประทับใจให้เหล่านักแข่ง สนามแข่งรถเฉพาะกิจนั้นมีความยาวกว่า ห้าจุดศูนย์หกห้า กิโลเมตร ต้องบอกว่าเป็นสนามแข่งรถระดับโลกที่นักขับทั้งหลายน่าไปลองดูสักครั้ง สนามแห่งนี้สามารถบรรจุผู้เข้าชมได้ เก้าหมื่น คน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสนามแข่งรถระดับโลกกันอีก อย่าลืมติดตามนะครับคุณผู้ชม